สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีหลายประเด็นข่าวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นความคืบหน้าในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนของเราหรือเบื้องลึกเบื้องหลังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในทีมของเราเองตอนที่ตัวของทางฮูโกเอกิติเก้ดาวยิงเฟรชแมนถูกใบเหลืองที่สองกลายมาเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปจากการที่เจ้าตัวดันไปถอดเสื้อฉลองประตูที่เขาทำได้ในเกมกับทางเซาท์แฮมป์ตันหรือการที่ตัวของทางโอลิเวอร์กราสเนอร์เองยังคงออกมาคุยโวไม่เลิกหลังจากเมื่อเช้านี้ก็มีการออกมาพูดไปแล้วครั้งหนึ่งว่าจะเด็ดปีกหงแดงอย่างที่เขาเคยทำสำเร็จมาแล้วในการแข่งขันศึกคอมมูนิตี้ชิลด์แต่ในครั้งนี้เขามีการยกระดับขึ้นไปมากขึ้นกว่านั้นอีกหรือแม้กระทั่งกฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งจะออกมาแบบเรียกได้ว่าสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวซึ่งจะทำให้บรรดาทีมที่เป็นการจับจ่ายใช้สอยเงินมหาศาลโดยไม่สามารถที่จะหารายได้เข้ามาชดเชยได้อย่างที่ควรจะเป็นนั้นจะต้องหนาวหนาวร้อนๆเป็นตามกันไม่ว่าจะเป็นทางเชลซีหรือแม้กระทั่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ด้วย แต่ก่อนอื่นเลยเราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางไรอันกราเวนแบร์ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวยืนยันออกมาแทบจะตรงกันหมดเลยว่าลิเวอร์พูลของเราได้เริ่มต้นกระบวนการในเรื่องนี้ไปในขั้นต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางพีทโอรุกกูรูด้านการซื้อขายคนดังมีการออกมาเน้นย้ำถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นและในตอนนี้ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยว่าจะสามารถปิดดีลในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะได้ ภายในผู้บริหารของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลมีความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางไรอันกราเวนแบร์ได้นะโอรุกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ Inside Track Podcast เขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากๆให้กับพวกเขานับตั้งแต่ที่ทางอาร์เนอร์สล็อตย้ายเข้ามากุมบังเหียนในทีมแอนฟิลด์ เขากลายมาเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทางลิเวอร์พูลผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วและได้รับการยกย่องได้ซ้ำไปว่านี่คือผู้เล่นที่เก่งที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้อีกด้วย ดังนั้นมันสมควรอย่างแท้จริงที่ตัวของทางกราเวนแบร์จะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่จากสัญญาปัจจุบันที่ผูกมัดเขากับสโมสรอยู่อีกสามปีด้วยกัน นั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลเร่งการเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเขาและในขณะเดียวกันมันก็จะเป็นการยุติกระแสข่าวลือทั้งหลายที่พัวพันเรื่องความสนใจเข้ามาจากทางสโมสรเรอัลมาดริดอีกด้วย ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะสามารถรั้งตัวทางกราเวนแบร์กเอาไว้ได้ เพราะนี่คือหัวใจในเกมการเล่นและแผนงานของทางอาร์เนอร์สล็อตในอนาคตข้างหน้าด้วย ส่วนในมุมมองของตัวนักเตะเองนั้น เขาก็มีความสุขอย่างยิ่งกับทางสโมสร ดังนั้นมันจึงมีความเห็นพ้องต้องกันของทุกฝ่ายที่จะนั่งลงและพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กันลิเวอร์พูลยังคงมองว่านี่คือตัวเลือกลำดับแรกในทีมชีตของพวกเขา ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางฮูโก้เอกิติเก้ดาวยิงตัวใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า เพราะอย่างที่เราได้เกริ่นไปแล้วว่าในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพที่เพิ่งจะผ่านไปในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราลงฟาดแข้งกับทางนักกุลเซาท์แฮมป์ตันที่สนามแอนฟิลด์เราก็ได้ตัวของทางเอกิติเก้สวมบทเป็น super sub ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาในช่วงพักครึ่งเวลา ก่อนที่เขาจะมาพังประตูชัยให้กับทีมของเราในนาทีที่ แปดสิบห้า ของการแข่งขัน แต่หลังจากนั้นอีกเพียงแค่ไม่กี่วินาทีต่อมา จากที่เป็นฮีโร่อยู่ดีๆ ตัวของทางเอกิติเก้ก็เหมือนจะกลายมาเป็นผู้ร้ายเสียอย่างนั้น หลังจากเขาไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ดันไปถอดเสื้อฉลองประตูทั้งๆที่เจ้าตัวเองก็มีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วหนึ่งใบก่อนหน้านั้นทำให้ผู้ตัดสินชักใบเหลืองที่สองให้กับเขาจนกลายมาเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป แล้วจากการดำเนินการดังกล่าวข้างต้น แม้ว่าเจ้าตัวจะรอดพ้นจากการถูกลงโทษจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเอง แต่ทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะ ก็มีการออกมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังถึงสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับทีมงานสตาฟโค้ชและบรรดาผู้บริหารของทีมเรา ทันทีที่พวกเขาได้เห็นใบแดงของทางเอกิติเก้ดังกล่าว ในความเป็นจริงก็คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลังฉากนะโรมาโนกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเกมกับทางเซาท์แฮมป์ตัน ไล่เลียงมาตั้งแต่บรรดาบอร์ดบริหารของสโมสรทีมงานสตาฟโค้ชและรวมถึงตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตด้วย พวกเขามีการเข้าไปพูดคุยกับตัวของทางเอกิติเก้หลังจากออกจากสนามมาแล้ว จากนั้นตัวของทางนักเตะเองก็มีการกล่าวคำขอโทษต่อเพื่อนร่วมทีมของพวกเขารวมไปถึงตัวผู้จัดการทีมแทบจะทันทีทันใดเลย เขาเข้าใจดีถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และยอมรับว่าเจ้าตัวได้ทำผิดพลาดไปแล้ว แม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่การกระทำด้วยเจตนาร้ายของเขาเลยก็ตามที นี่คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมสุดท้ายแล้วทางลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจที่จะไม่สั่งลงโทษในการปรับเงินเขา ผมคิดว่าข่าวนี้ถูกทำให้เป็นเรื่องที่ใหญ่เกินไปในหน้าสื่อมวลชน ทั้งๆที่จริงแล้วมันไม่มีประเด็นอะไรที่ควรจะไปตีข่าวในลักษณะนั้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์การถูกไล่ออกของทางคูโก้เอเกติเก้อีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูอีกหนึ่งมุมมองกันบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้เราก็เห็นตัวของทางเวนรูนี่อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มองในเชิงบวกของการที่ตัวเอกิติเก้มีการถอดเสื้อฉลองประตูนั้นว่ามันเป็นการแสดงออกให้เห็นถึง passion ในการเล่นฟุตบอล แล้วอีกหนึ่งคนที่ก็มองไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือทางสติริยันเปรตอฟซึ่งเป็นอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านั่นเอง หลังจากเขาชี้ชัดลงมาเลยว่ามันไม่สมควรที่จะมีนักเตะหน้าไหนทั้งนั้นที่ถูกลงโทษจากการฉลองประตู เพราะการที่คุณทำประตูได้มันสมควรจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่า ดังนั้นเขาจึงเห็นด้วยอย่างยิ่งกับการดำเนินการของทางอาร์เนอร์สล็อตและทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา ที่สุดท้ายแล้วไม่ได้มีการสั่งลงโทษปรับเงินตัวของทางเอเกติเก้เพียงแต่มีการตักเตือนตัวของทางนักเตะกลับไปเท่านั้น อย่างไรก็ตามทางเปตอฟก็เชื่อว่าหากมันเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามและเอกิติเก้ถูกลงโทษจากการกระทำดังกล่าวนั้นจริง เขาก็ควรเขียนจดหมายไปร้องเรียนทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ และส่งบิลไปเก็บเงินกับทางผู้ตัดสินแทนมากกว่า เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง ผมเข้าใจว่าตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเพิ่งจะออกมาให้สัมภาษณ์ระหว่างงานแถลงข่าวว่าตัวของทางฮูโกเอกิติเก้นั้นได้กล่าวคำขอโทษไปแล้วนะ เปตอฟกล่าว ในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วอันที่จริงแค่คำขอโทษมันก็ไม่จำเป็นด้วยซ้ำไปนะ คุณลองฟังดูนะ เอกิติเก้ทำผลงานได้อย่างสุดยอดมาก และผมเองก็ประทับใจกับฟอร์มการเล่นในสนามของเขาด้วย ความฝันของผมก็คือการได้ย้ายมาลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกนะ และผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นแบบนั้น กับการที่คุณสามารถจะทำประตูได้ต่อหน้าแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์คุณแบบเต็มความจุ นักเตะส่วนใหญ่ในลีกนี้ย้ายเข้ามาก็เพื่อการนั้น พวกเขาทำงานอย่างหนักในทุกวัน และเมื่อคุณทำประตูได้ คุณก็ไม่สมควรที่จะถูกลงโทษจากการทำประตูได้จริงไหมล่ะ ดังนั้นผมจึงไม่เห็นด้วยเลย หากจะมีการไปลงโทษตัวของทางเอเกติเก้ซึ่งก็ดีแล้วที่ทางลิเวอร์พูลไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น ดังนั้นหากผมเป็นตัวของทางเอกิติเก้และผมมาถูกลงโทษจากการทำอะไรแบบนี้ ผมจะส่งจดหมายร้องเรียนไปยังสมาคมฟุตบอลอังกฤษเลยนะ และสั่งร้องขอให้ทางผู้ตัดสินต้องมาจ่ายค่าปรับแทนตัวผม เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางฮูโกเอกิติเก้อีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูอีกหนึ่งมุมมองเกี่ยวกับเรื่องตัวตายตัวแทนของเขากันบ้างดีกว่า เมื่อทางสตีฟนิโคลอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า แม้หลายฝ่ายจะเป็นกังวลใจกับการที่ลิเวอร์พูลจะไม่สามารถใช้งานตัวของทางเอกิติเก้ได้ในการแข่งขันที่เราจะต้องบุกไปเยือนทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คในค่ำคืนวันนี้ หลังจากเขากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเสียเหลือเกินในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ เมื่อมีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง หก ลูกจากการลงสนาม เจ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการ แต่ทางนิโคกลับเชื่อว่าการที่ตัวทางอเล็กซานเดอร์อีซักอยู่ที่นั่นด้วย และพร้อมจะลงมาเล่นเป็นตัวจริงแทนที่ในตำแหน่งของทางเอเกติเก้จึงทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นที่น่าเป็นกังวลใจเลยสักนิด บางครั้งหลายสิ่งหลายอย่างมันก็มาเข้ามือผู้จัดการทีมโดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเลยนะนิโคกล่าวและนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องเหล่านั้นเพราะมันไม่มีข้อสงสัยเลยว่าในตอนแรกตัวของทางสล็อตก็คงจะต้องชั่งใจอยู่ว่าเขาจะเลือกใครเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในการแข่งขันนัดนี้ดี แต่สุดท้ายแล้วในตอนนี้มันไม่ต้องเลือกอีกแล้วนะเพราะยังไงเสียมันก็ต้องเป็นตัวของทางอเล็กซานเดอร์อีซักแต่ในทางตรงกันข้ามคุณลองคิดตามดูนะว่าถ้าเกมนี้อีซักต้องกลับไปอยู่ที่ม้านั่งสำรองอีกครั้งเขาเองก็อาจจะคิดในใจขึ้นมาว่าโอเคเราเข้าใจนะว่าเราพลาดการลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นไปเราอาจจะต้องรอคอยโอกาสแต่เราไม่ได้ย้ายออกมาจากทางนิวคาสเซิลเพื่อที่จะมานั่งรอสำรองอยู่ที่ข้างสนามเพื่อให้คนอื่นได้ลงเล่นจริงไหมล่ะ แต่ในตอนนี้สถานการณ์มันบีบบังคับอย่างชัดเจนว่าตัวของทางเอกิติเก้ลงเล่นไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับว่ามาเข้าทางของทางอาร์เนอร์สล็อตพอดิบพอดีดังนั้นตัวของทางอีซักจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่ แล้วหากจะมีใครมาบอกว่าลิเวอร์พูลคงจะต้องคิดถึงตัวของทางเอเกติเก้ตอนที่คุณสามารถจะส่งทางอเล็กซานเดอร์อีซักลงสนามได้ผมเชื่อว่าคงจะไม่มีใครคิดแบบนั้นหรอกนะ สิ่งเดียวที่พวกเขาจะพลาดก็คือโอกาสในการจะได้พักตัวของทางอีซักในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีสุดท้ายแต่ถ้าไม่นับเรื่องนั้นผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรเลย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องการโหมโรงก่อนเกมการแข่งขันกับทางคริสตัลพาเลซในคืนวันนี้กันบ้าง ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้เราก็เห็นตัวของทางโอลิเวอร์กราสเนอร์ผู้จัดการทีมของทางฝั่งโน้นมีการออกมาประกาศกร้าวเลยว่าแม้ลิเวอร์พูลจะมาลงเล่นในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกจากการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วแต่พวกเขาเองก็เคยตบทางลิเวอร์พูลของเรามาแล้วในการแข่งขันศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ดังนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเขาจะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เป็นครั้งที่สอง ล่าสุดตัวของทางกราสเนอร์ก็ยังคงไม่หยุดคุยโวเพียงแค่นั้นและคราวนี้เจ้าตัวมีการประกาศชัดเลยว่าจะยิงทางลิเวอร์พูลให้ได้อย่างน้อยสองลูกขึ้นไป ผมมองโลกในแง่บวกเสมอนะกราสเนอร์กล่าว และผมก็คิดมาเสมอด้วยว่าเราสามารถที่จะยิงได้อย่างน้อยๆสองประตูแม้ว่าในเกมกับทางซันเดอร์แลนด์เราจะทำไม่ได้และในเกมกับทางมิลวอลเราก็ทำมันไม่ได้แต่เราสามารถที่จะสร้างสรรค์โอกาสทำประตูได้มากมายเหลือเกินผมมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในกลุ่มนักเตะชุดนี้นะเชื่อมั่นในแนวทางการเล่นของเราเพราะเราพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งว่าเราสามารถที่จะสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้และถ้าเราเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเพียงพอใช่เลยเราสามารถยิงประตูสองลูกใส่ทางลิเวอร์พูลได้อีก แต่เราจะต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างให้ได้ในระดับที่ดีมากๆต้องอยู่ในระดับท็อปและมีความเฉียบคมนั่นแหละมันถึงจะมีความเป็นไปได้ เมื่อถูกสอบถามต่อไปถึงแนวทางการเล่นของทางฝั่งหงส์แดงที่มักจะมีการดันแนวรับขึ้นมาสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นบอลทะลุช่องไปด้านหลังตัวของทางกราสเนอร์ก็ยืนยันว่าเขามีแผนการรับมือเอาไว้อยู่แล้ว แน่นอนว่ามันง่ายขึ้นสำหรับทุกทีมนะ ยิ่งคุณมีพื้นที่มากขึ้นก็ยิ่งเล่นง่ายขึ้น คุณจะเห็นได้เลยจากเกมที่ทางลิเวอร์พูลเจอกับทางเบิร์นลีย์ซึ่งโค้ชของพวกเขาเตรียมทีมมาดีมากๆ แต่มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะทำได้แบบนั้น ทุกคนรู้ดีว่าคุณจำเป็นจะต้องทำให้แนวรับของคู่แข่งรู้สึกว่าถูกคุกคาม จะต้องมีการวิ่งทะลุแนวรับขึ้นไปเพื่อสร้างสรรค์โอกาส หรืออาจจะมีการเลี้ยงและสับไกลยิงจากนอกกรอบเขตโทษ หรือแม้กระทั่งการใช้ลูกตั้งเตะในการเล่นงานพวกเขา นั่นแหละคือสิ่งที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แน่นอนว่ายิ่งคู่แข่งลงไปลับลึกมันก็จะยิ่งยาก แต่ในทางตรงกันข้ามทีมลิเวอร์พูลที่เน้นการบุกพวกเขาจะเปิดพื้นที่ว่างมากขึ้น มันจะทำให้การโจมตีพวกเขาก็ง่ายมากขึ้นไปด้วยนะ ไม่ใช่แค่เฉพาะกับพวกเรา แต่ทีมไหนก็มีโอกาสจะเข้าทำพวกเขาได้ทั้งนั้น ในอีกด้านหนึ่งสิ่งที่ผมชื่นชอบก็คืออาร์เนอร์ สล็อตเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม และมีโครงสร้างระบบการเล่นที่ชัดเจน ซึ่งทำให้บางครั้งคู่ต่อสู้อย่างเราก็วิเคราะห์เขาได้อย่างง่ายดายมากๆ เพราะคุณจะเห็นได้เลยว่าพวกเขามีไอเดียการเล่นที่ชัดเจน จะบุกอย่างไร จะรับแบบไหน จะทำอะไรตอนเล่นลูก set play ดังนั้นทั้งหมดเราสามารถจะวางมือประรับมือพวกเขาได้แบบตรงจุด ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะกลับมาดูเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนทีมของเราอยู่ณเวลานี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางจิโอวานนี่ เรโอนี่เซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรานั่นเอง หลังจากเขาเพิ่งจะได้รับโอกาสลงประเดิมสนามเป็นครั้งแรกในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเราในเกมคาราบาวคัพที่เราเพิ่งจะคว้าชัยชนะเหนือทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาได้เมื่อกลางสัปดาห์ ทว่าเจ้าตัวก็อยู่ในสนามไม่ครบ เก้าสิบ นาที และมาได้รับบาดเจ็บในช่วงท้ายเกม จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปก่อนที่มันจะมีการยืนยันตามมาในภายหลังว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด ที่จะทำให้ตัวของทางเรโอนี่ต้องพักยาวถึง หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้ปัจจุบันแนวรับของเราเหลือตัวเลือกอยู่แค่เพียง สาม คนเท่านั้น ได้แก่ในรายของทางเวอร์กิลฟานไดค์ อิบราฮิมาโคนาเต้ และทางโจโกเมส ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทีมของเราตกเป็นกระแสข่าวว่าจะเสริมทัพกับนักเตะมากหน้าหลายตาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เพื่อเข้ามาปรับผูในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้น ทว่าล่าสุดเราก็เห็นทาง Liverpool .com สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการออกมาเตือนสโมสรไปแบบแรงๆเลยว่าการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาถือเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าได้ทำแบบตื่นตระหนกเหมือนสมัยที่ทางเยอร์เก้นคล็อปป์เคยผิดพลาดมาแล้วย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ในตอนนั้นทีมของเราก็มีนักเตะตัวหลักได้รับบาดเจ็บไปพร้อมเพรียงกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของทางฟานไดค์โกเมสและทางโจเอลมาติปจึงทำให้สโมสรมีการดำเนินการคว้าตัวทางโอซานคาบะและเบนเดวี่เข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาว แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็แทบจะไม่ได้ลงสนามเลย และคนที่เข้ามากอบกู้สถานการณ์จริงๆ กลับกลายมาเป็นนักเตะภายในทีมของเราเอง อย่างทางนาธาเนียลฟิลิปและทางลีสวิลเลียม ดังนั้นเคสนี้ทาง Liverpool .com จึงชี้ชัดว่าการจะดำเนินการใดๆต้องเป็นความละเอียดรอบคอบ และการซื้อตัวแบบตื่นตระหนกนั้นมันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีอย่างที่ใครหลายๆคนคาดการณ์กันไป ก็อาจจะเป็นผลร้ายในทิศทางตรงกันข้ามก็เป็นได้ ดังนั้นทีมของเราจึงควรเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในช่วงไม่กี่ปีนี้ เรามาลุยกันต่อเลยครับกับข่าวต่อไปของวันนี้จะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะแกนหลักสำคัญในแนวรับของเรา นั่นก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวก็เหลือสัญญากับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้น ท่ามกลางกระแสข่าวลือมากมายว่าได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่ด้วย เมื่อพวกเขามองเห็นเป็นโอกาสในการจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวตามรอยอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั่นเอง แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์พลิกผันเมื่อในตอนนี้ตามการรายงานข่าวจากทาง อี เอส พี เอ็น Deportes ซึ่งก็พูดง่ายๆก็คือ อี เอส พี เอ็น ของทางฝั่งประเทศสเปนนั่นเอง มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าณเวลาสถานการณ์ปัจจุบันนั้น ในตอนนี้ผู้บริหารของทางเรอัลมาดริดเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า พวกเขาสมควรจะดึงตัวของทางโคนาเต้ไปร่วมทีมจริงๆหรือไม่ เมื่อมีผู้บริหารบางคนยกเคสนี้ไปเปรียบเทียบกับกรณีของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ก็ย้ายไปจากทางลิเวอร์พูลเหมือนกัน แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรก นั่นทำให้ตัวเลือกอื่นๆที่อยู่ใน shortlist ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางมาร์คกีฮีจากทางคริสตัลพาเลซหรือแม้กระทั่งทางไดโยอุปาเมกาโนจากทางบาเยิร์นมิวนิกจึงดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์กับสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นได้ดีกว่านั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูกฎการเงินใหม่ล่าสุดของพรีเมียร์ลีกหรือกฎภายใต้ชื่อแบบเท่ๆว่ากฎอัตราส่วนค่าใช้จ่ายของทีมหรือตัวย่อ ซี เอส อาร์ ซึ่งจะเริ่มใช้ตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไป ซึ่งจะนำมาใช้แทนกฎ พี เอส อาร์ เดิมนั่นเอง ซึ่งหลักใหญ่ใจความสำคัญของกฎ ซี เอส อาร์ นี้จะเป็นการจำกัดค่าใช้จ่ายของแต่ละสโมสรไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตัวของทางนักเตะค่าเหนื่อยรวมไปถึงเงินกินเปล่าที่เราต้องจ่ายให้กับบรรดาเอเย่นต์ทั้งหลาย ให้ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ต้องไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่แต่ละสโมสรพึงจะหาได้ หากสโมสรใดก็ตามทำผิดกฎเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพดานค่าใช้จ่ายที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้ พวกเขาจะถูกหักแต้มแบบขั้นต่ำในทันที หก คะแนนก่อน แล้วหากมีการกระทำความผิดเพิ่มมากกว่านั้น การหักแต้มก็จะถูกเพิ่มขึ้นไปได้ตามลำดับขั้นที่มีการระบุเอาไว้ พูดง่ายๆก็คือยิ่งมีการใช้เงินเกินตัวไปเท่าไหร่ ก็จะมีการโดนหักแต้มไปหนักขึ้นมากกว่าเดิมเท่านั้น หากเป็นการกระทำความผิดเพียงเล็กน้อยจะยังไม่ถึงขั้นถูกหักแต้ม แต่จะถูกเก็บสะสมเอาไว้นำมาคำนวณเป็นค่าปรับตามจำนวนเปอร์เซ็นต์ของการใช้จ่ายเกินวงเงินดังกล่าวที่ระบุเอาไว้นั่นเอง อย่างไรก็ตามในปีแรกที่มีการบังคับใช้กฎใหม่นี้จะยังไม่มีการปรับเงินสำหรับสโมสรที่กระทำความผิดเพียงแค่เล็กน้อยเพื่อให้แต่ละทีมมีเวลาในการปรับตัวนั่นเอง ซึ่งจุดที่มีความแตกต่างจากกฎเดิมอย่างทาง พี เอส อาร์ ก็คือกฎ เอส ซี อาร์ นั้นจะใช้แบบเรียลไทม์ พรีเมียร์ลีกจะมีการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของสโมสรระหว่างฤดูกาลและสามารถจะหักแต้มได้ทันทีหากพบว่ามีการละเมิดกฎตามที่ระบุเอาไว้ดังกล่าวข้างต้น แต่ในทางตรงกันข้ามสำหรับกฎ พี เอส อาร์ เดิมนั้นจะเป็นการใช้แบบย้อนหลัง อย่างเช่นมีปัญหามาก่อนถึงจะมีการลงโทษตามมา ซึ่งทำให้กฎหมายนี้เราไม่จำเป็นต้องมาถกเถียงกันว่าโทษที่แต่ละสโมสรจะได้รับนั้นคืออะไรกัน เพราะหากมีการกระทำความผิดก็จะถูกลงโทษแบบทันทีทันใดตามที่มีการระบุเอาไว้เป็นขั้นบันไดอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว อย่างไรก็ตามแม้จะมีการกำหนดเอาไว้ว่าหวังจะใช้ในการแข่งขันฤดูกาลหน้า แต่มันจะต้องรอการประชุมใหญ่ของพรีเมียร์ลีกในเดือนพฤศจิกายน เพื่อโหวตว่าจะมีการใช้บังคับกฎหมายนี้หรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งถ้าผ่านก็จะมีการบังคับใช้ในซีซั่นหน้าเป็นต้นไป แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าโหวตไม่ผ่าน มันจะยังคงต้องย้อนกลับไปใช้กฎเดิมอย่างทาง พี เอส อาร์ ต่อไปในการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ก่อน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ